สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนเลยนะครับผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับมีรอกเบสน่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ ผมเอามารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ จากค่ายของ Bearking นะครับนี่เลยนะครับ ก็จะเป็น Bearking ปี 2025 นะครับAthena Micro นะครับ BFS นะครับ ก็เป็นรอกงาน UL นะครับงาน UL งานเล็กๆเลยนะครับ ผมดูจากสเปคแล้วเนี่ยทำราคามาที่เปิดตัวมาที่ราคา 1,000 บาทนะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับใน Shopee นะครับก็ใส่โค้ดใส่อะไรเนี่ยจะใส่โค้ดดีๆเลยนะผมได้มา800กว่าบาทนะครับ806 บาทนี่นะครับ แล้วก็จากสเปคเนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากเลยนะครับนะครับอันนี้จะเป็นตัวกล่องนะครับผมทางกล่องทำออกมาค่อนข้างดูดีเลยนะครับในรอกราคา 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปเปิดดูตัวกล่องกันเลยนะครับผมนี่นะครับคู่มือไดอะแกรมนะครับให้มาเลยนะครับผม นะครับให้มาครบเลยนะครับคู่มือไดอะแกรมนะครับแต่เป็นภาษาจีนนะแต่เราดูรูปภาพเราก็รู้แล้วครับแล้วก็กล่องนี่บุโฟมมาทำมาอย่างดีนะครับมีการบล็อก ทำโฟมแล้วก็บล็อก ตัวรอกมาเป็นรูปตัวรอกนะครับเหมือนรอกราคาแพงๆเลยนะครับ โหนี่ทำมาดีมากเลยรอกราคานี้นะครับ ข้างในก็จะมีแค่ตัวรอกนะครับแล้วก็โอเคนะครับสำหรับตัวรอกนะครับให้นานาดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับเบอร์เล็กๆนะครับเดี๋ยววางบนมือผมนะผมเป็นคนมือกลางๆนะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่ารอก เบอร์เล็กมากนะครับเดี๋ยวเทียบรอกอันนี้กับ Pioneer เนาะ Pioneer นะครับ เห็นไหมครับมันจะเล็กกว่านิดนึงนะครับเทียบกับ Alpha ผม นี่ครับเล็กกว่า Alpha นิดนึงอีกนะครับ คือแบบรอกตัวเล็กน่ารักมาก <laughs> ตัวรอกนี่ผมชอบดีไซน์มากเลยนะครับคือทรงมันสวยมากเลยนะครับนี่นะครับภายนอกเนี่ยตัว body เนี่ยต่างๆเนี่ยก็เป็นพลาสติกนะ ผมว่าน่าจะเป็นพวกกาไฟนะครับกาไฟอยู่ แล้วก็ขารอกนะครับนี่ด้านใต้นะครับคือดีไซน์สีมันออกเทาๆเนาะด้านข้างมีปรับหน่วงมีทั้งหมด10ระดับนะครับ10ระดับตัวนี้จะมี spool ตื้นกับ spool กลางนะครับมี2 spool นะครับตัวนี้สาย PE 1เนี่ย ได้130เมตรนะครับ 1.5 ได้100เมตรนะครับ ก็งานช่อนยังได้อยู่นะครับงานช่อนยังได้อยู่แต่ถ้าเป็นตัว spool ตื้นเนี่ยก็จะเป็นงาน UL นะพวก 0.8 อะไรเงี้ยครับแขนคาร์บอน knob แต่งอลู Star Deck เป็น Star Deck แต่งนะครับเป็นอลูมิเนียมนะลายไกด์ด้านนอกรอบ7นะครับรอบ7เบรก 4.5 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนัก130กรัมลูกปืน6+1นะครับ อันนี้หน่วงเบอร์0นะ ก็ลื่นอยู่ครับลื่นโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ ไอ้ตรงปรับหน่วงเนี่ยมันไม่มีขีดบอกว่าเราปรับไปถึงไหนเนาะ แต่ว่ามันมีรูให้เล็งอยู่ครับรูตรงนี้นะครับเนี่ยที่เป็นรูสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าอยู่สุดตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย ก็คือหน่วงเบอร์0นะครับแต่ถ้าปรับสุด ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามตรงนี้ อันนี้คือหน่วงเบอร์10นะครับนี่นะครับ หน่วงเบอร์10ก็ดูแม่เหล็กหน่วงนะครับหยุดเลยนะครับ น้ำหนักเบานะครับหมุนลื่นนะครับรอบ7นะครับ แต่ยังก็ไม่ถึงกับลื่นมากเหมือนรอกแพงๆเนาะแต่ต้องใช้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอกจีนเนี่ยมีนะหลายท่านรอกเบสซื้อมานะครับ ก็ บอกว่า อาจจะต้องเอามา รื้อนะครับจัดเรียงพวกจาระบีจากลูกปืนเพิ่มนะครับผม ถึงจะเริ่มลื่นขึ้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปผ่ารีวิวกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นเสานะครับเสา น็อตหัวเสานะครับเป็นน็อตอลูนะครับชุดแขนสตาร์เด็กนี่นะครับสตาร์เด็กแต่งอลูมิเนียมนะครับผม โหให้ทรงนี้มานี่แบบ คุ้มมากแขนคาร์บอนนะครับแขนคาร์บอนนี่เป็นแขน80มิลนะครับ มาดู knob กันนะครับโอ้โห knob อัปเกรดได้นะครับเปลี่ยนได้นะครับแล้วดูครับ ฝาปิด knob ให้ O-ring กันน้ำเข้ามาด้วยนะครับ คือแบบโอ้โหสเปคแบบ จัดเต็มมากๆนะครับนี่นะครับผม knob เขาไม่ให้ลูกปืนมานะครับแต่ว่ามันจะเป็นบุชนะครับ บุช ของ knob ทั่วไปก็จะเป็นลูกปืนขนาด วงใน4มิลนะครับวงนอก7มิลนะครับความหนา2มิลนะครับก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับโหแต่ให้มาดีมากเลยครับคือแบบ จุดที่ไหนที่อัพได้นี่เขาเผื่อมาให้เราหมดนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ชุดเสานะครับแล้วก็น็อตต่างๆนะครับเดี๋ยวจะไปรื้อ ฝารอกกันก่อนโอเคนะครับการเปิดฝาปรับหน่วงนะครับผมก็มี ปุ่ม Open นะครับแล้วก็ ดันออกไปตรงๆนะครับฝั่งซ้ายนะครับนี่นะครับผมฝาหน่วง นี่ฝาหน่วงนะครับผมนี่นะครับชุดแม่เหล็กนะครับ เขาเอาเหมือนกับว่าเอา วงของสปูลตรงนี้ครับขอบเนี่ยสอดเข้าไปนะครับในชุดแม่เหล็กแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็ แม่เหล็กก็จะทำงานโดยการดูด ทำงานกับตรงนี้นะครับขอบด้านในเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นแผ่นปิดนะครับแผ่นปิดลูกปืนนะครับนี่ครับลูกปืน ฝาปรับหน่วงนะครับ มีน็อตเล็กๆอยู่ 3 ตัว อันนี้จะเป็นลูกปืนในฝาปรับหน่วงนะครับ วงใน 3 มิลนะครับ วงนอกนะครับ 8 มิล ความหนา 4 มิลนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น spool นะครับ ผมนี่ครับ spool ตื้นนะครับ spool น่ารักมากลูกเล็ก ๆนะครับ ขนาดของ spool นี่ 30 มิล แล้วก็ spool นี้จะเป็น spool แกนสั้นนะครับ นี่ครับ เหมาะมากนะครับในการตีเหยื่อเบานะครับ ตรงนี้จะเป็นลูกปืนในแกน spool นะครับ วงใน 3 มิล วงนอก 8 มิล ความหนา 4 มิลนะครับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรื้อ body กันนะครับ อันนี้จะเป็นแหวนรองต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับคอน spool นะครับ นี่ครับปุ่มปรับคอน spool ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับให้ปุ่มปรับคอน spool นี่ให้คลิกเสียงมาด้วยนะ คือมันครบจริงๆนะครับรอกตัวนี้นะครับ นี่ครับปุ่มปรับคอน spool รูปหมี Bearking มาครับ อันนี้จะเป็นภายในของเจ้ารอกตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดนะครับ ฝารอกมีลูกปืนในปุ่มปรับคอน spool มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกปืนในปุ่มปรับคอน spool นะครับ วงใน 5 มิล วงนอกนะครับ 9 มิล ความหนา 3 มิลนะครับ ฝา body นะครับก็ทำมาค่อนข้างหนาเลยนะครับ การเก็บงานภายนอกภายในทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ต่อไปตรงนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ ที่อยู่ติดกับลูกปืนกันตีกลับนะวงใน 8 มิลนะครับ วงนอก 12 มิล ความหนา 4 มิลนะครับถัดมาลูกปืนกันตีกลับนะครับ นี่ครับนี่ครับชุดเฟืองนะครับ ชุดคลิกเสียงนะครับ ผมนี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับนะครับ ชุดคลิกเสียงก็คือจะทำหน้าที่เป็นแผ่นกดนะครับ แบบนี้นะครับ ผ้าเบรกเป็นคาร์บอนมาให้จากโรงงานนะครับ ผมเดี๋ยววัดละเอียดไปให้เลย ผ้าเบรก 27 มิลนะครับ อันนี้ใต้เฟืองเนาะก็จะมีแผ่นประเก็นอีกหนึ่งแผ่น แล้วมาดูเฟืองนะครับ ไฮไลท์ของรอกรุ่นนี้ก็จะเป็นเฟืองนะครับนี่ครับ เฟืองเกรด G1 นะครับ เกรด G1 ก็จะเป็นใช้ในพวกอุตสาหกรรมการบินนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มความแข็งแรงของเฟืองเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 20% นะครับ ตามข้อมูลที่ผมดูในร้านของเขานะครับ ของ Bearking นะครับ เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะแก้ไขปัญหาจุดนี้นะครับ ในรอกจีนนะครับทำให้เฟืองเนี่ยมันมีความแข็งเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานนะครับต่อไปไปดูเฟือง pinion นะครับ งานก็ทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ งานกัดกลึงโอเคเลยนะครับ งานดีเลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เขาบอกว่ามันมีลูกปืนประคองเฟือง pinion ทั้งซ้ายและขวานะครับ เพื่อลดการสึกหรอของเฟืองหลักนะครับ ลดการสึกหรอของเฟืองตัวนี้นะครับ โดยการมีใช้ลูกปืนประคองทั้งซ้ายและขวา ซึ่งเขาก็ให้มาจริง ๆ ด้วยนะครับ ลูกปืนนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูลูกปืนก่อนนะเพราะว่าเขาให้ลูกปืนประคองเฟือง pinion มา วงใน 8 มิล วงนอกนะครับ 12 มิลนะครับ ความหนา 3.5 มิลนะครับ เสา นี่ครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ชุบแข็งนะครับ เจาะรูลดน้ำหนักมาให้พร้อมนะโอ้เบามาก แล้วก็มีลูกปืนประคองเสาใต้เสามาด้วยนะครับนี่นะครับตัวนี้จะเป็นหน้ากากนะครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวจะไปรื้อชุดเฟืองเกียร์สายนะครับ แล้วก็ดูข้างในนะครับผมเฟรมนะครับ เฟรม body นี่ก็จะค่อนข้างที่จะหนามากเลยนะครับนี่ครับให้นานาดูตรงนี้นะครับ พวก body นะครับคือไว้ใจได้ว่ามันทนแน่นอนนะครับ นี่นะครับหนาๆเลยนะครับ body นะครับ แล้วก็ตรงนี้ชุดเกียร์สายนะครับ ตัวเขาควายนะครับ นี่เขาให้เป็นโลหะมาแล้วนะครับ ตัวหนอนเรียงสายนะครับ มี bush มาให้ 1 ตัวนะครับ ผม bush ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดเท่ากับตัวนี้นะครับ bush knob นะครับ ก็คือวงใน 4 มิลวงนอก 7 มิล แล้วก็ความหนา 2 วงในนะครับ 4 มิลนะครับ วงนอก 7 มิล ความหนา 2 มิลนะครับ เพื่อที่จะไปอัพเป็นลูกปืนนะครับ ถ้าใครอยากจะอัพนะครับ ลายไกด์นะครับ รูในจะเป็นรูกว้างนะครับ แล้วก็รูนอกจะเป็นรูเล็กนะครับ ก็วัสดุตรงตัวลายไกด์นะครับ น่าจะเป็นพวกเซรามิกนะครับ นี่นะครับ ความลื่นนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จบการรีวิวนะครับ กับรอก Bearking Athena นะครับ ปี 2025 สำหรับงาน UL หรืองานเดินหนอนปลาช่อนนะครับ งานกระสูบเนี่ยโอ้โหเหมาะมากเลยนะครับสำหรับตัว spool ตื้นนะ spool ลึกก็เอาไว้เดินเนี่ยผมสั่ง spool ลึกมานะครับ สาย PE 1 ได้ 130 เมตรกำลังดีเลยครับ เดินงานช่อนอะไรเงี้ยนะครับผมนะครับ เอามาผ่ารีวิวให้กับนานาต้องบอกเลยว่าในเบื้องต้นนะครับ ในสเปคทุกอย่างในราคา 1,000 บาทนะครับ สเปคนี้คุ้มมากๆนะครับ คือคุ้มนะครับ คุ้มจริงๆนะครับ เพราะว่าคือลูกปืนเนี่ยให้มาครบทุกจุดนะ คือขาดแค่จุดเดียวก็คือจุดตรงเฟืองตัวหนอนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฝากรีวิวไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ